มาสร้างสรรค์บรรยากาศให้กับชุมชนตำบลเฮาให้มันมีความเปลี่ยนแปลงให้มันมีความคึกคัก เราเล่าประมาณวันที่เก้าที่สิบเดือนพฤศจิกายน นะครับซึ่งในช่วงของเดือนปลายเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนนี่ก็จะเป็นช่วงของมีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะครับหลายอย่างก็จะเป็นออกพรรษาก็มีบุญกฐิน มีบุญกฐินมีทั้งเทศบาลก็จะมีการแข่งเรือ นะครับแข่งเรือแล้วก็จะมีการจัดงานลอยกระทงลอยกระทงในให้มันหวานนะครับเป็นสถานที่ส่วนแข่งเรือนี่ให้ท่านกำนันที่หนองคำเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเดี๋ยวกับจังค่อยผลิตออกแบบมาเพื่อที่จะให้ชุมชนหมู่บ้านเฮาได้มีส่วนร่วมนำกันเบิดสุหม่องบอนนะครับทางเทศบาลตำบลหนองคำเฮากับพยายามที่จะสร้างสรรค์บรรยากาศนะครับโดยโดยที่เห็นไปในทุกสถาน ทีมงานนำเอาชมรมไป โคไปพอกันไปเฮ็ดให้มันเกิดความเป็น ทรัพยากรบุคคลเฮ็ดให้เกิดความเป็น หลายๆอย่างนะครับในองค์กรชุมชนหมู่บ้านตั้งเฮานี่ถ้ามันมีหลากหลายเขาจะเกิดว่าเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ท่านเทศบาลตำบลหนองคำเฮาได้ตั้งวิสัยทัศน์เอาไว้ว่าน้ำคำ
ร่วมบุญสังฆทานที่วัดบ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอนุโมทนาบุญกับญาติโยมบ้านข้าวดอของเราทุกๆคน ร่วมบุญสังฆทานวันนี้ที่วัดบ้านโนน
กับกระบวนการทั้งหลายนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องที่
แต่แก้วเราบ่ทายตัว
มาดู เอาเสียงอยากให้ตีแก้ แต่ของเสียงเสียงเลย นะครับมันต้องเป็นสิ่งเลย เวลาทำที่ทหารเรามัน ดังไม่ค่อยชัดเจนกันเลย เพื่อครับขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ไปทั้งด้านใต้ นะครับ ไปลงท่านนะครับ
ถ่ายบันทึกวิดีโอ
อย่าท่านหลีกท่านเด้อ บ่ท่านได้ทำพิธี ถวายพระทหารเพียงอยู่ ให้ทำซะก่อน
โนนวันนี้อนุโมทนาบุญ
แต่อย่าลืม นะครับ นัดแนะไว้ นะครับ
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมบ้านใหม่ของเรานะ
ระยะเวลากับคงจะ ได้ดำเนินการ ทางด้าน
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
ศาสนาอุทิศนะครับได้มาถึงแล้วนะครับกับคงจะเป็นพิธีการทางด้านศาสนาต่อไปนะครับขออนุญาตนำเรียนพี่น้องที่เคารพทราบครับเชิญครับ
ทาน โรงทานยังโรงทานพระแก้วบ่ บ้านโนนอนุโมทนาบุญด้วยนะญาติโยมบ้านโนน
ทดสอบทดสอบหนึ่งสอง
ร่วมบุญสังฆทานที่วัดบ้าน
ครับก็ขอกราบนมัสการ
อนุโมทนาบุญกับโรงทานพระอาจารย์พรสวรรค์ทิติยาโนพร้อมญาติธรรมอนุโมทนาบุญนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน
ท่านปลัดเทศบาล
โรงทานวัดโนนสำนักก็มาของพระครูไพโรจน์วันนี้ก็มาอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ท่านสจ ท่านสท สท และกับพี่น้อง มื่อนี้มีโอกาสมาพอกัน ในส่วนของ บุญมหาสังฆทานเป็น
โรงทานคุณสนธยารินทร์พร้อมครอบครัวอนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมร่วมบุญสังฆทานที่วัดบ้านโนนวันน
ที่ของบ้าน โน่นน้ำแดง บ้านโน่นสวนกลางหมู่ที่สิบสาม
ี้
จะเป็น เรียกว่าห้องที่เมื่อเทศกาล
โรงทานลูกหลานพ่อวันทา
เรียกว่าเขาพรรษากับจ่อ
แก้วเล่าบอก
จ่อที่ออกพรรษา
อนุโมทนาบุญด้วยนะญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานวันนี้
แต่ก็เห็นพี่น้อง มาหลากหลาย คำว่าหลากหลายในที่นี้ก็หมายถึงว่าตำบลน้ำคำเฮานี่ทั้งหมดทุกหมู่บ้าน
อนุโมทนาสาธุ
โดยมิติใหม่ก็คือทั้งท่านกำนัน
โรงทานคุณพวงจันทร์คุณคำบอก
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อนุโมทนาบุญด้วยนะ ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญ
บุญสังฆทานที่วัดบ้านโนนวันนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะ
นะครับนำผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านผู้นำ เทิงสิบห้าหมู่บ้าน
โรงทานเทศบาลตำบลน้ำคำของเราก็มา
มาจัดรูปแบบของการ เป็นบุญมหาสังฆทาน และก็เมื่อวันเสาร์หน้านี่วันเสาร์ที่ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมนี่ก็จะเป็น
อาสาธุ
วัดขามทอง เฮ้ยวัด วัดบางงอนะครับวัดบางงอนี่สุดท้าย นะครับก็คือว่าพี่น้องเฮาปีนี้ก็สิ
ไปหอดใสหอดใกล้ต้องมาพอกันอีกแล้วเนาะสโมสรออน
แนมเบิ่งหน้าก็คือสิไข่แน่กว่าคู่ปีอยู่ดอก
ไลออน
นะครับโดยเฉพาะน้ำในส่วนของทางเทศบาลตำบลหนองคำก็ได้ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอด
บุญด้วยนะสโมสรไลออนศรีสะเกษ อนุโมทนาบุญด้วยนะร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานที่วัดบ้านโนนวันนี้
โดยเฉพาะท่านนายกสมบัติศรีอินทร์เฮานี่เพิ่นก็
อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกๆคนนะ
เที่ยวไปเที่ยวมาระวังจังหวัดนครราชสีมาระวังจังหวัดอุบล นะครับในสายสามมูล เพราะเพิ่นมีความเป็นห่วงว่า ปีนี้